ชวงชวงเฮ้ยโคตรเท่ <laughs> เนซึโกะจัง คนนี้ชื่ออะไรไม่รู้ลืมไปแล้วนะครับ ไม่ได้ดูนานแล้ว <laughs> ปึ๊บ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  โอเค โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map DS Blade of Hashira นะครับผม ซึ่งเป็นเกมแนว Turn Based นะครับ เป็นDemon Slayer นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่ามันคืออะไร มันก็คือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ นี่นะมันก็เป็นเกมเปิดใหม่นะ ผมก็เลยลองเข้ามาเล่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์นะ เราก็สามารถเข้ามาเลือกเซิร์ฟเวอร์ตามที่เราต้องการได้นะครับผมโห เดี๋ยวนะมันเป็นเกมใหม่จริงไหมเนี่ยทำไมมันมีเซิร์ฟเวอร์เยอะจังอะโอเคเดี๋ยวรอมาแล้วครับผม Finally the day has some passion โอเคเดี๋ยวน่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะฮะ ก็ผมได้เข้ามาเล่นนิดนึงนะครับผมแต่อันนี้ก็น่าจะต้องเริ่มใหม่ละเพราะผมรู้ว่าเป็นแนว turn-based นะครับผมก็รู้นะโอเค นี่นะครับโอ้เป็นไงตัวเกมเป็นไง เป็นเกมเปิดใหม่อะเนี่ย น่าจะนะฮะ เพราะว่าผมเพิ่งเห็นว่ามันเปิดให้ดาวน์โหลดนะนี่ก็จะได้ของขวัญอะไรมานะครับผมก็ทำ quest เสร็จ นี่ก็จะเป็น summon นะครับ เป็นการสุ่มตัวนะฮะ การสุ่มตัวโอเคปะ ADV ก็ได้ตัวนี้นะครับผมได้ตัวนี้ทุกคนนะ ตอนเริ่มเกมผมก็ได้นะอีก ID หนึ่งนะ นี่ก็เป็นฮีโร่ของเรานะครับ ก็จะมีทันจิโร่กับมาโกโมะอะไรนะครับผม โอเค ใส่หน้ากากด้วย ก็ทำตามที่มันบอกนะครับ เขาก็จะสอนให้เราเข้าใจนะครับผมว่าต้องทำยังไงบ้าง นี่ก็เลือกตัวไปนะครับ เลือกตัวไปต่อสู้กับศัตรูนะ ชึ้งนี่ครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นน้องเนซึโกะนะฮะ ก็สามารถชิปพอชิ้นส่วนมันเต็มนะครับ แล้วก็จะได้เนซึโกะจังมานะครับ เนซึโกะจังมานะฮะ โอเค ก็เป็นการอัพเลเวลถึงเลเวล20เลยเหรอน้องโหดคนเดียวเลยนี่ <laughs> โอเค น้องโหดที่สุดในทีมนะครับตอนนี้ นี่ก็กด Battle ไปนะครับผม แต่เกมนี้เหมือนจะยังไม่มี 60 fps นะครับ ผมยังหาไม่เจอนะ อันนี้ก็เป็น 30 fps นะฮะ นี่ครับแนว Turn Based นะ ใครที่แบบชอบดาบพิฆาตอสูรนะโคตรผมโคตรชอบเลย <laughs> ก็จะชอบมากเลยนะครับผม โอเค ใครชอบก็คือชอบชอบ ผมก็โคตรชอบเลยนะฮะ ก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับ DS Blade of Hashima นะครับผม ทันจิโร่ผมยาวนี่เท่ดีนะเนี่ย โอเค นี่ก็มันเป็นแบบระบบ auto นะครับ กด skip ไม่ได้นะ นี่นะครับมีเป็น buff โอเค เรายัง skip ไม่ได้นะครับผมตอนนี้นะเราก็ต้องทำตามที่มันบอกนะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็คสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ นะเพจมา 200 นะครับ มันภารกิจนะ ตามที่มันบอกเราก็ไปทำซะ คือเขาอ่ะจะสอนเล่นทุกอย่างเลยนะครับ โอเค สอนตั้งแต่เริ่ม จนตอนนี้ก็ยังนะ <laughs> ก็ต้องทำตามที่เขาบอกไปก่อนนะ ชวงชวงเฮ้ยโคตรเท่ <laughs> เนซึโกะจัง คนนี้ชื่ออะไรไม่รู้ลืมไปแล้วนะครับ ไม่ได้ดูนานแล้ว <laughs> ปึ๊บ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 โอเค Story Level Hero นะฮะ นี่มาโกโมะใช่ไหม นี่ครับ เป็นฮีโร่แล้วก็อสูรทั้งหมดในเกมนะอ๋อแม่งเอ้ยมีตัวเท่ๆว่ะว้าวอันนี้เกียวทาโร่อุ้ยรุยโรเวอร์แรงนี่ครับเป็นอสูร SSR ใช่ไหมข้างขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็เฮ้ยอันนี้อะไรอะหมอกลม ใช่ไหมมุยชิโร่เทนเกนซีสลีปเนี่ยอุ้ยโอ้สุดยอด แล้วคือกราฟิกอะการปั้นโมเดลคือสวยจัดเดี๋ยว กูฝึก Academy โอ้โหโหดเชียวนะ เฮ้ย คนนี้ก็โหดนะ ปู่ที่ฝึกไอ้นั่นอะไอ้ทันจิโร่นะครับ นี่ไฟโคตรเท่เลย ในอนาคตนะครับ เกมนี้ก็น่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้ตอนนี้ก็มีฮีโร่อยู่เพียงเท่านี้นะครับผม โอเค ก็สุดยอดอะรู้สึกเกมนี้จะไปได้ไกลแน่นอนนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆให้ดูนะ โอเค ใครอยากให้รีวิวเกมอะไรก็บอกนะครับ หรือว่าอยากให้ลองมาเล่นเกมนี้ก็บอกนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับถ้าใครใจดีนะครับผมก็ลิงก์ donate อยู่ description ทุย description นะครับผมใต้ล่างคลิปนะ บ๊ายบายครับวันนี้